สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ศึกหมากรุกยูทูปเบอร์
วันนี้เราก็นะฮะกลับมาเจอกับผมนะเช่นเดิมนะครับ วันนี้เรายังอยู่ในแอปนะหมากรุกไทย นะ ออนไลน์ขั้นเทพนะครับก็นะวันนี้ก็จับคู่มาเจอโอ้โหนะ คุณไพโรจน์นะครับนะเป็นยูทูบเบอร์นะหรืออาจารย์ไก่นะฮะวันนี้อาจารย์ไก่เล่นเป็นสี สีขาวนะครับนะ ช่างยันก็เป็นสีแดงนะครับ ซึ่ง อาอาจารย์ไก่ก็เล่นน่าจะเป็นม้าเทียมนะฮะ ช่างยันก็ม้ากับม้าโยงขวาอยู่แล้วนะฮะตามสไตล์แต่นี้อาจารย์ไก่ขยับขุนออกไปหวังขึ้นด้านขวามือของเรานะฮะ แล้วยังไงต่อนะฮะ เปิดเบี้ยเป็นเบี้ยคู่ริมมาด้านซ้ายมือเรานะครับ เราก็เอาเรือไปกดไว้ก่อนนะกันขุนขึ้นมาอืมกันขุนขึ้นมานะ อาจารย์ไก่ก็ ปูเบี้ยขึ้นมาเลยนะฮะตรงกลาง แต้มนี้เราไม่สนนะครับเอาตัวขึ้นไว้ไว้ก่อนเอาเรือมากด เอาเรือมากดหลบไปก่อนแล้วกันนะโอ้โหนะเขาเดินก่อนนะครับเพื่อนๆนะเดินก่อนนี่ก็จะมีจังหวะที่เดิน ทีนึงก่อนครับ ก็เราจะเสียจังหวะเสียโอกาสนะครับก็หลบไปก่อนฮะอยู่ตากดนี่ไม่ดีแน่นอนนะครับ ก็เรียกว่าอยู่ตากดอดขนมหวานอย่างอาจารย์พงบอกนะโอ้โหแต้มนี้ปูสามเบี้ยตรงกลางมาเลยนะ แต้มนี้ก็กินตัดกุบเข้าไป กูต่อสู้เอาเม็ดหรือเอามาเอามากินมาต่อมาเอาเม็ดกินยัดขึ้นมา หรือ หรือจะเอาเบี้ยกินตัดเข้ามานะ แต้มนี้อาจารย์ไก่ คิดแล้วนะ ไม่เอาเม็ดกินก็ต้องเอาเบี้ยกินตัดเข้ามาแหละนะครับ เบี้ยกินตัดเข้ามาก็นะครับเป็นแต้มจังหวะที่ดีนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับแบบนี้นะ หมากรุกนะ อย่างสีดำนะครับกินจี้เม็ดนะแต่สีขาวนี่เขากินจี้ม้านะครับเอายังไงดีนะ ช่างยันก็ต้องกินตัวที่จี้ม้านะเพราะว่าม้าเรามีปัญหานะครับก็กินตัดเข้าไป คู่ต่อสู้ก็ต้องเอาเม็ดกินใช่ไหม ต้องเอาเม็ดกินเหลือม้ากินม้าต่อม้าก็ได้นะ จังหวะนี้หรือจะเอา เบี้ยกินนะเอาเบี้ยกินถ้าเอาเบี้ยกินเราเอาม้ากินก็เอาเม็ดกินโอ้โหอาจารย์ไก่เอาเม็ดกินก่อนนะฮะเม็ดกินก่อนแต่นี้เบี้ยตรงนี้มีปัญหาในอนาคตแน่นอนนะครับกินตัดออกไป แล้วก็เสริมโคนเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะฮะ ตรงกลางเราโดนเรือกดอยู่ จังหวะนี้อาจารย์ไก่ขึ้น ขึ้นโคนมาช่างยันก็ต้องขึ้นขุนแล้วฮะ ขึ้นขุนเพื่อให้ เรือถึงกันนะฮะ ขึ้นขุนไว้ก่อน ถ้าเอาเรือมากด นะหมากรุกนะครับ สีขาวตอนนี้นะ อาจารย์ไก่ก็นะ เรือม้าสองเรือกับอีกหนึ่งขุนนะ อยู่ด้านล่างนะครับ ก็ยังขยายหมากขึ้นไม่พร้อมนะฮะ ส่วนช่างยันนี่พร้อมแล้วนะครับ เราพร้อมก่อนนะฮะ พร้อมก่อนโจมตีก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็ เอาเรือ เอาเรือมา กดขุนเข้าไว้นะครับนะ หมากรุกก็ต้องกดขุนไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า องครักษ์ของขุนจะเดินไม่ได้นะ ถ้าขุนไม่ขึ้นมานะ ขุนขึ้นมาก็โดนกดอยู่ดีนะ แต่นี้โอ้หลบนะฮะหลบหลบด้านซ้ายมือของเรานะครับนะ กันตาลุกกันตาลุก แต้มนี้แล้วก็นะหมากรุกกล้อง นะต้องเย็บซ้ายเย็บขวาด้วยนะครับเพื่อนๆนะ เราดันเบี้ยขึ้นไปแบบนี้ก็ทำเป็นป้อมปราการนะด้านซ้ายมือ เพื่อ เอาขุนเก็บไว้ในที่ปลอดภัยนะ แล้วก็โยนเม็ดขึ้นไปต่อเม็ดเข้าไปนะ อาจารย์ไก่ก็ขยับขุนหนีอีกแล้วนะครับอือหือนะเพื่อความปลอดภัยของขุนนะครับ แบบนี้เราก็นะเสริมโคนเข้าไปนะ เสริมโคนเข้าไป ก็ต้องดูแนวทางนะครับว่ามีทางเม็ดทางโคนนะตำแหน่งของม้าได้ไหมโคนได้ไหม แต่นี้อาจารย์ไก่ก็เอาเรือมา กดโคนกดม้าตัวเองเข้าไว้ ช่างยันก็นะ อยากบุกแล้วนะครับเอาเม็ดกินกวกเข้าไป นะ กิน กินเข้าไป อาจารย์ไก่เอายังไงดีครับ อาจารย์ไก่เอาเม็ด เอาเอาโคนกินเม็ดแหม เอาโคนกินเม็ดกวกเข้ามาเอากวกเข้ามาแบบนี้ก็ ยัดโคนเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะ ยัดโคนเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะโจมตีเบี้ยนะ เบี้ยของคู่ต่อสู้แต้มนี้นะฮะตั้งแต่ต้นเกมนี่เป็นเบี้ยที่ดีนะฮะเพียงแต่ว่านะ แต่ว่ามีอยู่ตัวเดียวนะครับมันทำอะไรมากไม่ได้นะฮะต้องไปคุ้มครองมันอย่างเยอะนะครับ แต่นี้เขาเสริมโคนมาผมเสริมม้าเข้าไปนะฮะโจมตีเบี้ยคว่ำนะฮะ ซึ่งคู่ต่อสู้นะต้องใช้เรือไปผูกนะครับ นะ การเอาม้าไปผูกอ่าไปขู่กินเบี้ยนะครับแล้วก็เอาเรือมาผูกนี่ คู่ต่อสู้จะเสียกำลังคนไปถึงสองตัวนะฮะแต่นี้ช่างยันก็เอาโคนกินโคนกวบเข้าไป เพื่อต้องการบุกนะครับนะ เราสายบุกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เอาโคนยัดเข้าไปอีกนะ ยัดเข้าไป คือเรื่องของเรื่องเราต้องการเอาโคนเลื้อยขึ้นไปด้านซ้ายมือนะ แล้วขึ้นไป ยังของหกเพื่อไปจี้ม้านะ แต้มนี้นะ ถ้าอาจารย์ไก่กินเราก็ต้องกินกันไปด้วยนะ แต่ถ้าไม่กินนี่ จะได้ตำแหน่งของทางโคนนะครับนะ ก็ฝากเพื่อนๆนะ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็นะ ช่างยันก็บอกแล้วนะ ว่าตำแหน่งของตัวหมากนะ ทางแท่นนะฮะ ก็ดีนะครับ พยายามคิดไว้ล่วงหน้า อาจารย์ไก่กินควบเข้ามาเห็นว่าโคนอันตรายนะครับ เราก็กินตัดเข้าไป จังหวะนี้แต้มนี้เราก็ยัง เสมอกันนะ โอ้โห เขาคิดว่าเขาเอาเรือออกมาจังหวะนี้เราก็ มีโอกาส นะ ที่จะต้องถอย อืม เราต้องถอยลงนะครับ นะ ถอยลงไป เพราะว่าต้องมองอนาคตกันไว้ด้วยนะ นึกอยู่แล้วเชียวนะฮะ ว่าอาจารย์ไก่จะต้องมาแบบนี้ มาแบบนี้ก็ต่อไปก่อน เรือลำนี้นะ แรงจริงๆ มาแรงมาเร็วเลยนะครับ ต้องต่อเรือเอาออกนะ ไม่ ไม่เอาออกนี่ไม่ได้นะครับ นะ อันตรายมาก อาจารย์ไก่กินเข้ามา ช่างยันก็เอามาต้องเอามากินเรืออยู่แล้วนะครับ ตามธรรมชาตินะครับ แต้มนี้ดูแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมนะ ต้องคิดตาอื่นไว้ด้วยนะ กินแล้วจะไปยังไงต่อนะครับ เพื่อนๆนะ ว่าแล้วก็กินเรือควบเข้าไป จังหวะนี้ อาจารย์ไก่เอายังไง อาจารย์ไก่ เอาเรือออกมาหรือเปล่านะ โอ้โห แต้มของหมากนะ เรือ นะ เรืออาจารย์ไก่นี่จะต้องผูกเม็ดเข้าไว้ แต้มนี้เขาเอา ม้ามานะฮะ หวังกินเบี้ยเราบ้างเหมือนกัน แต้มนี้เราก็เห็นว่า เอาม้าอีกตัวไปโจมตีเบี้ยเขาเลยนะ ชวนต่อม้าเข้าไปนะ ชวนต่อม้าหวังกินเบี้ยด้วยนะครับ นะ อาจารย์ไก่ แล้วเบี้ยเราเนี่ย เบี้ยเราถ้าเขาใช้ม้ากินเราก็เอาเบี้ย กินขึ้นไปนะ หวังจ่อนะ หวังหงายด้วยนะ อ้าวเขากินมาเราก็กิน กวกเข้าไป นะ อาจารย์ไก่โอโคน เอ้ย เอาขุนนะ เอาขุนขึ้นมากันไว้นะ เอาขุนขึ้นมากันไว้ เราก็ เราก็ อืม ม้า ถ้าเอาม้าออกมานี่ เรือเขาเป็นอิสระนะครับ เพื่อนๆนะ แต่นี้ก็ต้อง ต้องเอาขุนขึ้นไปก่อนนะ ขุนขึ้นไปก่อนนะ ไป เหมือนว่าอาจจะ อ่า เอาพื้นที่นะ พื้นที่ขึ้นไปก่อน แต่นี้ก็เอาขุน ดันขึ้นไปก่อนนะ ดันขึ้นไปนะ ขอพื้นที่ในการเล่นนะ คู่ต่อสู้ก็จะขึ้นมาเราก็จะขึ้นไปเหมือนกันนะครับ แต่นี้อาจารย์ไก่ก็ น่าจะต้องเอาโคนเอาขุนนะโคนอยู่เรื่อยนะ เอาขุนมาติดกินเบี้ย มาติดกินเบี้ย แต่นี้เราก็ห่วงไว้ก่อนนะครับ ห่วงไว้ก่อนนะ แล้วเรามีจังหวะที่เราเอาม้าไปตีลูกกินเบี้ย ความด้านซ้ายมือของคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะฮะ แต่นี้อาจารย์ไก่ตีลูกมาก่อนเลย ตีลูกผูกเบี้ย ตีลูกผูกเบี้ย เอาได้จังหวะได้ทีนะ เราก็ไล่ม้า เอ้าเราม้ากลับไปไหน ม้าต้องกลับตาเดิมนะครับ นะ ม้าต้องกลับตาเดิม จะกลับไปตาเดิมนะฮะ แต่นี้ต้องกลับตาเดิมแต้มเดียวนะ แล้วก็อาจจะต้องมีไฟกันนะ มีไฟก็คือนะ เล่นกันกลางกระดานนะครับ แต้มนี้อาจารย์ไก่จะไปแต้มไหนนะ ที่ที่สุดต้องกลับไปตาเดิมนะ เอาไปขู่กินเบี้ยคว่ำเรานะครับ แล้วก็เอาเรือออกมานะครับ แต่เราก็มีจังหวะที่เราเอาม้าตีลุกกินเบี้ยก็เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะดูแล้วนี่ยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนะครับ แต่แต้มนี้อาจารย์ไก่เอาเรือมาผูกแบบนี้ โอ้โห ถือว่าพลาดเลยนะครับ แต้มนี้พลาดนะฮะ อาจารย์ไก่นะ น่าจะพลาดนะครับ แล้วเรืออยู่กับใคร เรืออยู่กับใคร ม้าโดดหนีเรืออยู่กับใคร แต่ถ้าเอาเรือมากดมานี่ อือหือ กินสองเป็นต่อม้าอีกหนึ่งตัว โอ้โห แต้มนี้ก็เอาเรือมา กดกินม้า ซึ่งอาจารย์ไก่ไม่ได้ระวังนะครับ แต้มนี้นะฮะ อือหือ ไม่ระวังแต้มนี้กลับไปไม่ได้นะ แล้วก็ตีลูกก็ไม่ได้ด้วยนะครับ โอ้โห นะ หมากรุกเกมไวก็อย่างนี้นะครับนะ เราเราท่านๆนะครับ ก็มีโอกาสพลาดกันได้นะครับ อาจารย์ไก่ก็ฝีมือนะ ไม่หนีกับช่างยันนะฮะ พอๆกันนะครับ เคยเล่นกัน เคยซ้อมกันนะครับ ก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับ แล้วแต่เป็นบางวันนะครับ หมากรุกก็นะ เดินดีเป็นบางวัน บางวันก็ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่แต้มนี้นี่อาจารย์ไก่อึ้งไปนานนะครับ ก็สงสัยจะนะ ต้องยอมนะครับ ดูแล้วนะครับ อาจารย์ไก่ก็คงจะต้องยอมนะฮะ ก็นะช่างยันนะ ขอฝากนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ ก็ฝากช่องของอาจารย์ไก่นะ ไก่ก้าวฟ้านะครับนะ ช่องหมากรุกไทยเรานะนะครับนะเป็นรุ่นน้องนะครับที่มาทำนะหมากรุก แบบเดียวกับช่างยันนะครับ ก็นะฮะอาจารย์ไก่ยอมแพ้ไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับ วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับรบกวนนะฮะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วย วันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย